อ่ะ มาดูโจทย์ข้อที่เจ็ดกันนะครับ ในเรื่องของจำนวนเชิงซ้อนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูโจทย์กันนะ ข้อที่เจ็ดนะครับ ถามว่าให้ z bar แทนสังยุคนะครับ หรือว่า conjugate เนาะภาษาอังกฤษนะครับ ขอจำนวนเชิงซ้อน z โดยที่ให้อีกว่า i กำลังสองเท่ากับลบหนึ่งจริงๆ ไม่ต้องให้ก็ได้ครับ เพราะว่าครูก็เชื่อว่าพวกเราทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ ถ้าครับ z ลบหนึ่งบวก i เป็นจำนวนจินตภาพแท้ และ z กำลังสองลบสองครับ คูณกับหนึ่งบวก i ทั้งหมดกำลังสองเป็นจำนวนจริง คำถามครับ ถามว่า แล้ว z คูณ z bar นี้นะครับ มันจะมีค่าเท่าไหร่กัน นี่คือสิ่งที่เราอยากจะรู้กันนะครับว่า z คูณ z bar มีค่าเท่าไหร่ครับ อ่ะ โอเค เห็น z อย่างนี้ทุกคนก็สงสัยว่า อ้าว แล้ว z คือจำนวนเชิงซ้อนอะไรกันแน่ เหมือนเดิมเลยครับ ครูบอกเลยว่า มาตั้งต้นตรงนี้กัน ก็คือเรามาให้กันก่อนว่า z นะครับ เท่ากับ a บวก bi ถูกต้องไหมครับ ให้ z เท่ากับ a บวก bi อันนี้ครูให้กันเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยๆมาดูกันทีละขยักขยักตามเงื่อนไขที่โจทย์บอกมานะครับว่า แต่ละเงื่อนไขที่ให้มาเนี่ย มันจะพอบอกใบ้ a บอกใบ้ b อย่างไรนะครับอ่ะอันแรกครับ อันแรกโจทย์พูดเลยว่า z นะครับ ลบกับหนึ่งโทษทีครับ z ลบกับหนึ่งบวก i นี่นะ เป็นอะไรครับ เป็นจำนวนจินตภาพแท้หลายคนสงสัยว่าอ้าวครูจำนวนจินตภาพแท้เนี่ยมันคืออะไร ครูบอกเลยนะ ว่าจำนวนจินตภาพแท้เนี่ยก็คือจำนวนเชิงซ้อนที่ทำไมครับ ส่วนจริงเป็นศูนย์มีแต่ตัวที่ติด i เพียวๆ คืออย่างที่เรารู้กันครับว่าตัวที่ติด i เนี่ยมันคือส่วนของจินตภาพแน่นอน เพราะเป็นจำนวนที่เราไม่สามารถที่จะจับต้องได้ ถูกต้องไหมครับ ที่เราเรียนรู้แต่ตอนคาบแรกเลยของเรื่องของจำนวนเชิงซ้อนที่เรียนรู้กับอาจารย์แต่ละท่านนะครับอ่ะทีนี้มาดูครูเนาะ ครูบอกแล้วว่า z คืออะไรครับ z คือ a บวก bi ก็แทนไปเลยก็คือนะครับ z ลบหนึ่งบวก i นะ แทนตามที่ครูบอกนะครับ z ก็คือ a บวก bi นะครับ ลบกับอะไรครับ ลบกับหนึ่งบวก i ถูกไหม อย่างที่ครูสอนนะครับว่าส่วนจริงอยู่กับส่วนจริง ส่วนจินตภาพก็ต้องอยู่กับส่วนของจินตภาพ จะได้ว่ามันคืออะไรครับ a ลบหนึ่งนะครับ บวกกับอะไรครับ บวกกับ b ลบหนึ่งคูณ i โอเคไหมครับ อ่ะ เราตามบนจอเลยนะ แต่ที่ครูพูดครับว่าจำนวนจินตภาพแท้คือจำนวนคือจำนวนที่ส่วนจริงเป็นศูนย์อ่ะครูเขียนตรงนี้นะ ส่วนจริงเป็นศูนย์นะครับ ส่วนจริงเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นครับเราได้โดยอัตโนมัติทันทีว่า a ลบหนึ่งเนี่ยนะจะเท่ากับศูนย์โดยอัตโนมัติ จะได้ว่า a ของเราเป็นหนึ่งแน่นอน ขอตีกรอบไปก่อนนะครับ โอเคนะเราได้ทันทีครับว่า a ของเราเป็นหนึ่งแน่นอนนะครับแต่ถามว่าตอนนี้รู้ b ยังยังไม่ทราบครับเพราะว่าครูบอกว่าไอ้ตัวนี้มันแค่จำนวนจินตภาพแท้นะครับการเป็นจินตภาพแท้นะครับส่วนที่อยู่หน้า i จะเป็นเลขอะไรเราไม่ว่ากันนะครับเราไม่ว่ากันเลยเนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้ b คาไว้ก่อนเพราะเรายังทำอะไรไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกเงื่อนไขหนึ่งกันนะครับโอเคอีกเงื่อนไขครับอีกเงื่อนไขก็คือโจทย์พูดว่าขอเขียนอีกซีกหนึ่งเนาะพื้นที่ข้างล่างไม่เพียงพอนะครับอ่ะ อีกเงื่อนไขหนึ่งครับครูบอกเลยนะว่า z กำลังสองนะครับลบสองคูณกับหนึ่งบวก i ทั้งหมดกำลังสองเนี่ยนะครับมันเป็นจำนวนจริงทีนี้มาแกะคำกับครูก่อนเนาะ การที่เราบอกว่าเป็นจำนวนจริงเนี้ยมันสื่อยังไงมันสื่อว่านะ ส่วนจินตภาพก็คือส่วนที่ติด i พูดภาษาชาวบ้านนะฮะส่วนจินตภาพเนี้ย เป็นศูนย์ นะส่วนจินตภาพเป็นศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นไอ้จำนวนตัวนี้ z กำลังสองลบสองคูณหนึ่งบวก i ทั้งหมดกำลังสองเนี่ยนะครับส่วนเป็นจำนวนจริงมันมีเลขแน่ๆแต่ส่วนที่ติด i อ่ะต้องเป็นศูนย์นะครับอ่ะเดี๋ยวมาทำกันช้าๆนะ โอเค z กำลังสองลบสองคูณหนึ่งบวก i ทั้งหมดกำลังสองนะครับครูบอกแล้วใช่ไหมว่า z คือ a บวก bi ครูก็แทนไปเลยเป็น a บวก bi ทั้งหมดกำลังสองลบสองคูณอะไรครับ หนึ่งบวก i ทั้งหมดกำลังสองอ่าโอเคทีนี้ครูก็จะให้ดูช้าๆนะ a บวก i ทั้งหมดกำลังสองหน้ากำลังสองคือ a กำลังสองบวกสองหน้าหลังครับก็คือบวกสองคูณ a คูณ bi ก็คือบวกกับ สอง เอ บี ไอ นะครับแล้วก็บวกกับหลังกำลังสอง b กำลังสองก็ b กำลังสองไป i กำลังสองก็คือลบหนึ่งนะฮะลบเจอ b กำลังสองก็กลายเป็นลบ b กำลังสองในที่สุด นะครับนี่คือส่วนแรกนะอีกหนึ่งส่วนก็คือลบสองคูณกับหนึ่งบวก i ทั้งหมดกำลังสองนะครับหน้ากำลังสองครับหนึ่งบวกสองหน้าหลังคือสองคูณหนึ่งคูณ i ก็คือบวกกับ สอง i นะครับบวกหลังกำลังสองหลังคือ i i กำลังสองคือลบหนึ่งนะครับจะเห็นเกตเห็นชัดเลยว่าหนึ่งลบหนึ่งสลายแน่แบบเป็นศูนย์นะครับอ่ะไปช้าๆนะ เพราะฉันจะได้ว่าขอแยกส่วนจริงส่วนจินตภาพกันเลยนะครับส่วนจริงจะมีเพียงแค่ a กำลังสองลบ b กำลังสองนะครับส่วนจินตภาพคือบวก สอง เอ บี นะครับอีกหนึ่งตัวดูดีๆลบสองคูณสองคือลบสี่อย่าลืมใส่ i ข้างหลังด้วยโอเคไหมนะครับอันนี้เราพูดกันครับว่าจำนวนจริงคือส่วนจินตภาพต้องเป็นศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นได้ทันทีว่า สอง เอ บี ลบสี่นะครับจะเท่ากับศูนย์นะครับอ่ะจะได้ว่านะครับ สอง เอ บี จะเท่ากับอะไรครับเท่ากับสี่ซึ่งเรารู้ทันทีว่า เอ บี คูณกันต้องเป็นเลขสองแต่โอเคเราโชคดีตอนเงื่อนไขแรกแล้วที่เรารู้ว่า a คือหนึ่งเราแทนไปเลยครับ a คือหนึ่ง หนึ่งคูณ b เท่ากับสองเนาะเพราะฉะนั้นได้โดยอัตโนมัติทันทีครับว่า b ของเราจะเป็นสองในที่สุดนะครับโอเคจากสองเงื่อนไขที่เราได้มาครับเราจะได้ทันทีครับเปลี่ยนสีนิดนึงนะ เราจะได้ทันทีครับว่าเพราะฉะนั้นเลยที่เรากำหนดตอนแรกว่า z เท่ากับ a บวก bi นะครับ แทนเลยครับ a คือ หนึ่ง นะ b คือ สอง ก็แทนไปเป็น หนึ่ง บวก สอง ไอ นั่นเอง แต่โจทย์ถามหา z ตรงๆไหม ไม่ได้ถามครับ โจทย์ถามหา z นะครับ คูณกับ z bar โอเคไหม z คูณกับ z bar นะ คือถ้าเกิดใครที่เรียนเชิงซ้อนแบบคล่องๆเก่งๆแล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องหา z bar แล้วมาคูณกันก็ได้นะครับ เพราะเรารู้ว่า z คูณ z bar นะครับ คือขนาดของ z คือ fz นี่แหละครับ ทั้งหมดกำลังสองอ่ะมันคืออันเดียวกัน เพราะฉะนั้นครูหาเลยนะ ขนาดของ z ก็คือ square root ครับ ส่วนจริงกำลังสองคือเลขหนึ่งกำลังสองบวกกับส่วนจินตภาพกำลังสองก็คือบวกกับสองกำลังสองแต่อย่าลืมนะ นี่คือแค่ fz เฉยๆอย่าลืมกำลังสองด้วย พอกำลังสองเป็นไง root สลายเหลือเพียงแค่ตัวข้างในครับหนึ่งกำลังสองบวกสองกำลังสอง หนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่งครับสองกำลังสองคือสี่บวกเลขให้เลยนะ มันคือห้านั่นเองนะครับ คือข้อนี้นะ เป็นข้อสอบ แพท หนึ่งปีสองหกสาม เมื่อปีที่แล้วนะครับ ซึ่งครูบอกเลยว่าข้อนี้ ถือว่าอ่ะพูดกันตรงๆนะ ครูว่าข้อนี้ง่าย แต่ขออย่างเดียวว่าขอให้แม่นครับ ในนิยามของคำว่าจำนวนจินตภาพแท้คำว่าจำนวนจริงจะเป็นอย่างไร ส่วนจริงต้องเป็นยังไง ส่วนจินตภาพต้องเป็นอย่างไร และก็คำถามที่เขาถามมา z คูณ z bar ก็จะมองหา z ให้เจอ แล้วก็แปลง z เป็นสั่งยุคอีกหนึ่งทีมาคูณกันก็ได้นะครับ หรือเรามีภูมิความรู้จาก ประมาณต้นๆบทว่า z คูณ z bar คือขนาด z กำลังสองเนี่ย ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ โอเค ข้อนี้ผมบอกเลยนะครับว่าไม่ยากในความสามารถครับ ครูเชื่อว่าทำได้ทุกคนแน่นอนครับ ถ้าเกิดฟังครูให้ดีในวันนี้ครับ นี่คือข้อที่เจ็ดครับ